คฤหาสน์ เจ็ดสิบ ล้าน ป๊อก ภัสสรกรณ์ สามีมาร์กี้ อยู่บนตึก ห้าสิบ ชั้น ก่อนหน้านี้จากรายการ ป๊อกกี้ ออนเดอะรัน ได้ออกมาเปิดเผยผังบ้านให้ทุกคนได้ชื่นชมกันแล้ว คราวนี้มีโอกาสได้พูดคุยเกี่ยวกับบ้านหลังแรกในชีวิต ที่เขาตั้งใจสร้างเพราะมีครอบครัว เนื่องจากก่อนหน้านี้ชินกับการอยู่คอนโดมิเนียม เป็นคนเมือง และไม่เคยมีบ้านในฝัน เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีบ้าน คิดว่าต้องอยู่ในคอนโดมิเนียมไปตลอดชีวิต สำหรับบ้านหลังแรกในชีวิตของป๊อกนั้น เกิดจากการที่เขาและมาร์กี้ เห็นพ้องกันว่าควรมีพื้นที่กว้างๆให้ลูกได้วิ่งเล่น ปลูกต้นไม้ สนุกสนานกับชีวิตที่แตกต่างไปจากชีวิตของตัวเองที่อยู่ในตึกตลอดเวลา จนไม่คิดว่าจะได้มีบ้าน เมื่อคุณพ่อของป๊อกจัดสรรพื้นที่ย่านนนทบุรี และให้งบสร้างบ้านคนในครอบครัว จึงเริ่มสร้างบ้านเป็นของตัวเอง รวมถึงครอบครัวของป๊อกมาร์กี้ด้วย จากพื้นที่ทั้งหมดจะถูกจัดสรรให้เป็นบ้านห้าหลัง เฉลี่ยแล้วบ้านแต่ละหลังมีพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ นอกจากคุณพ่อของป๊อกจะให้พื้นที่แล้ว ยังมอบงบสร้างบ้านให้จำนวนหนึ่ง ซึ่งแต่ละครอบครัวได้งบประมาณเท่าๆกัน ขึ้นอยู่กับว่าในครอบครัวนั้นๆจะสร้างและออกแบบอย่างไรให้ตอบโจทย์การใช้งาน ถ้าเกินจากงบที่มอบให้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลกันเอง ตอนนี้บ้านอยู่ระหว่างสร้างและกำลังขึ้นโครงสร้างบ้านชั้นสองแล้ว ห้องต่างๆในบ้านแบ่งตามการใช้งานของแต่ละคน สำหรับห้องที่ป๊อกเน้นมากที่สุดคือห้องนอนของมีก้ามีย่า ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก ซึ่งหลังจากทั้งสอง set up บ้านของคุณพ่อที่เรียกได้ว่าหลังใหญ่หรูประดุจโรงแรมแล้ว ทั้งคู่ก็ได้เดินมาชมบ้านของตัวเองและรอบๆบ้าน รวมถึงภายในบ้าน แต่ทั้งสองคนก็ได้พบกับจุดผิดพลาด ซึ่งเป็นส่วนของเด็กๆลูกสาวลูกชายฝาแฝด ซึ่งเป็นในส่วนของประตูที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามที่เคยคุยกันไว้ ซึ่งหนุ่มป๊อกได้เผยว่าที่ต้องรื้อคือห้องลูกๆบอกให้เลื่อนประตูก่อนเขาจะก่อเสร็จ แต่นี่ก่อเสร็จไปแล้ว ต้องทุบแล้วทำใหม่อีก พอไปคุยกันอีกทีแล้วปรากฏว่าหน้างานมีการเปลี่ยนทีม และอีกส่วนหนึ่งก็ยังผิดพลาดคือรั้วที่ติดกับที่จอดรถ ซึ่งหนุ่มป๊อกได้เผยว่า ป๊อกไม่เอากำแพงขึ้นมากั้น เพราะถ้าเกิดสมมุติมีใครมาจอดรถ มันก็ยังเสียบเข้ามาได้ จะได้ใช้เป็นประโยชน์ แต่ส่วนที่ผิดพลาดไม่ได้เลยคือห้องทำงานของป๊อก ซึ่งย้ำไปแล้วว่าอย่าพลาด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องรื้ออีก